สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ชมคลิปให้จบด้วยนะครับ ข้อมูลจะได้ไม่ตกหล่นนะครับ ช่องนี้นะครับก็จะสรรหาความรู้ดีๆใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับเหรียญที่มีราคานะครับ เหรียญไหนที่มีราคาแพง หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านนะครับ ก็จะได้รู้ในช่องนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งว่าเหรียญไหนที่เพื่อนๆคิดว่ามีราคาแต่กลับไม่มีราคา แบบนี้ผมก็ให้ความรู้เช่นกันนะครับ แต่ในคลิปนี้จะมาให้ความรู้เหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ในสมัยรัชกาลที่ 9 ที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ 20,000 บาทนะครับ ก็เป็นเหรียญแบบพระเศียรเล็กนะครับ ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2533 นะครับ ดังภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นแบบเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมในภาพอยู่ณขณะนี้ ยังไม่มีราคานะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นปีพ.ศ. 2533 ก็ตามนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเหรียญปกติแล้วจำนวนการผลิตเยอะนะครับ ยังพอหาได้อยู่นะครับ ยังพอได้พบเจออยู่นะครับในปัจจุบันนะครับจำนวนการผลิตนั้น 80 ล้านเหรียญขึ้นเลยนะครับจำนวนการผลิตนะครับ จึงทำให้ถ้าเป็นเหรียญปกติยังไม่มีราคานะครับ แต่เหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2533 ที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ 20,000 บาทนะครับ ที่มีนักสะสมนั้นนิยมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอยู่หรือว่าได้พบเจอนะครับ 20,000 บาทได้แน่นอนนะครับ อาจจะเยอะกว่านั้นก็เป็นได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ ในส่วนเรื่องราคาการซื้อขายนะครับ นั่นก็คือเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ในสมัยรัชกาลที่ 9 แบบพระเศียรเล็ก ปีพ.ศ. 2533 ที่เป็นเนื้อทองคำนะครับ มีการพบเจอนะครับในเหรียญ 25 สตางค์ปีพ.ศ. 2533 นะครับ ที่เป็นเนื้อทองคำนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีอยู่หรือว่าได้พบเจอนะครับ ก็อาจจะสับสนแยกแยะไม่ออกนะครับว่า เหรียญเนื้อทองคำกับเหรียญเนื้ออลูมิเนียมบรอนซ์นั้นแยกแยะแบบไหนเพราะว่าสีของเหรียญนั้นก็ใกล้เคียงกันนะครับ หรือว่าอาจจะเหมือนกันนะครับ ก็ให้สังเกตที่น้ำหนักของเหรียญก็แล้วกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเป็นเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ปีพ.ศ. 2533 ที่เป็นเหรียญแบบปกติ เนื้อโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั้น ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 1.9 กรัมนะครับ ส่วนถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับ ที่ทำมาจากเนื้อทองคำนั้น น้ำหนักจะหนักกว่าเหรียญแบบปกตินะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 5.18 กรัมนะครับ ก็จะหนักกว่าเหรียญที่ทำมาจากเนื้ออลูมิเนียมบรอนซ์นะครับสำหรับเนื้อทองคำนะครับ ก็ให้สังเกตหน่อยนะครับเพื่อได้พบเจอหรือว่าอาจมีอยู่ภายในบ้านนะครับ